หวัดดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็มาถ่ายลายหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ อันนี้เขาเอิ้นว่าหมี่ลายขอศิริลักษณ์ว่าซั่นพี่น้อง ห่างคนก็สิเอิ้นบ่คือกันก็มีเด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่พวกสิเอิ้นไปดอกพี่น้อง เอิ้นได้ได้หลายชื่อพี่น้องตีนมันเราก็เฮ็ดไปได้หลาย แบบหลายอย่างคือกันล่ะพี่น้องตีนมันก็ได้แล้วแต่เราสิเฮ็ดไปดอกพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าตีนสนย่อยพี่น้อง ขอศิริลักษณ์อันนี้เขาเอิ้นว่าขอศิริลักษณ์หม้องใดมันศิริลักษณ์พี่น้อง เป็นมีห้าสิบห้าลำพี่น้องอันนี้หรือว่าเราสิอยากเอาอั่น หรือว่าเราสิอยากเอาเครื่องเดียวก็ได้พี่น้องคันเราว่ามันหลายลำเราก็จะมัดเอาเครื่องเดียวพี่น้อง มัดเอาแต่ซื่อนี้พี่น้องลงมานี่ คันเฮ็ดตรงเดียวเราก็มัดเอาเครื่องเดียวคันเราเฮ็ดสองตรงเราก็ มัดเอาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ส่วนมากบ้านยายรัตเพิ่นสิเฮ็ดเทื่อละสองตรงเพิ่นก็เลยเฮ็ดพร้อมกันสองตรงเลยพี่น้องเฮ็ดหลายลำพี่น้องมันจั่งค่อยลำน้อย คันเฮ็ดคันเฮ็ดสองตรงน้อยลำมันลำใหญ่มันย้อมยากพี่น้องก็เลยพากันเฮ็ด เอาหลายหลายลำ เฮ็ดได้หลายรูปแบบคือกันล่ะพี่น้องสั่งมาโลดอยากได้ลายใดสีใดก็เฮ็ดให้ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อยากโอบก็ได้พี่น้องลายนี้คันเราโอบเราก็โอบในวงนี้ก็งามเดะพี่น้องลายนี้เราก็โอบ โอบในวงนี้ล่ะพี่น้อง หลายหม้องโอบอยู่พี่น้องงามลายนี้โอบงามพี่น้อง ขอศิริลักษณ์ อยากโอบน้อยสีหลายสีก็ได้เด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่เราสิเฮ็ดไปดอก หรือว่าไปย้อมเองก็ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออยากให้ย้อมให้ก็ได้หรือว่าอยากให้ไปย้อมเองก็ได้ อยากเอาน้อยหัวหลายหัวก็เฮ็ดให้ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสั่งมาคือเก่า เฮ็ดให้ได้หมด เดี๋ยวมื้อนี้ก็ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาถ่ายแนวใหม่เบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้องโปรดติดตาม เบิ่งคลิปตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดลงไปเรื่อยๆซุมื้อซุมื้อล่ะพี่น้องถ่ายนั่นแหน่ถ่ายนี่แหน่คือเก่านั่นล่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ มีขอศิริลักษณ์ ห้าสิบห้าลำ
นี่ก็ไม่เย็นเนี่ย นี่เนี่ยนั่นนี่ มอเตอร์กระบาด เอิด เอิด เอิด